ดีได้สบายดี พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาก้นปู ว่ามันสิได้กินหรือบ่ได้กิน
เอามีแห้งกลอยู่ติล่ะพ่อ
ก็ก้นเบิ่งเนี่ยล่ะนั่นน่ะ โปรดติดตามนะพี่น้องเด้อติดตามเด้อ
ก้นปูยังก้นแบบนั้นคือเป็น เอา
ฮะ
มันคนยากมันเหนียวพูดละมันเป็นดินใต้คนไงมันแกนบ่ได้ยี่นี่หนาทั้งมัน
เออเดี๋ยว กดมันก่อน
อยู่น้ำสางคุกคอนี่แม่
น้ำสางข้อ
เดี๋ยวเอาก้นอีปูคือก้นเป็นว่าอย่างเห็นเขาก็ก้นออกกวางๆแน่นตัวพอ โอ้ยได้กินบ่นอพี่น้องเอ้ยเอา มันว่าแม่นก้นหลุมเด้นั่น
มันแกนหรอนี่มันแกน
บ่ตรงว่าหม้องนี้มันแก่นว่า
มันแก่นที
เทิงเหนียวพร้อม
ไม่ใช่บุญ
โอ้ยซ้ำนี่บ่ทันได้ครึ่งมันดอก
ที่อยู่เลือกแค่
เอา มาลุ้นเด้อพี่น้องสิได้บ่ได้ เบิ่งแห้งคนๆอีปูเนี่ย มื้อนี้บ่ได้ลงบึงเลยค่ะมันบ่มีหยังหลายแล้วก็เลยบ่ไปทั้งลมแห้ง มื้อนี้เราไปหากินทั้งโคก บรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาค่ะพี่น้อง งัวควายก็กำลัง
เห็นบ่
งัวเพิ่นกำลังกินหญ้า อีพ่อก็กำลังหาหูปู เลิกเลิกพี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิได้กินบัดนี้ หูน้อยๆมันสิมีบ่พอ หูน้อยก็ตัวน้อยบ่
โอ้ก็ตัวน้อยเนาะ
เออ
ทุกคนแล้วผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ ผู้น้อยก็ผู้น้อย
บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ไปไก่งัวหลายเด้อ
ใส่ละหูปูบัน
มื้อนี้เฮามากินหากินเทิง หากินเทิงโคกมื้อนี้ หลังจากที่เฮาลงน้ำบ่ได้หลายเฮาก็เลยเปลี่ยนแผน เทิงหนาวพี่น้อง ฮูอีปูก็หายากยาก
หาจิ้งหรีดไปใส่เบ็ดไป
หาจิ้งหรีดซ้ายบัดนี้ส่วนหาจิ้งหรีดไปใส่เบ็ดเพิ่นว่า
ใส่เฟี้ยงแม่เฟี้ยง กองเฟี้ยงแม่
ทางพุ่นก็ งัว กำลังออกคอกก็มี พอแล้วพอแล้วพี่น้องลองเบิ่ง อีพอเรากำลังต่าวเบิ่ง ฮู้ซ้ำนี่โตสิซ้ำใด ขุดออกกว้างๆได้ไหมพอ พ่อพีวีเนี่ย คือบ่พอ ส่งเสียงแน่แม่ล่ะ
อ้าว จักอยู่ไสบ่บาดนี้
หูหายแบบนี้
มันอีปูบ่เดี๋ยวนี้
น่ะเด้ <laughs> เลไตงอมๆอยู่นั่นแหละ <laughs> เอ๊ะ
<laughs>
เย่ใส่เบิ่ง
เนี่ย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเบิ่งโตอีปูโอ้ยตาลิตน
ลูกมันลูกมันลูก เอาไปเสียบเบ็ด
<laughs> เบิ่งไว้ดูพอ
<laughs>
<laughs> โอ้ยหนูว่าเลียตนแถวบัดนี้หู้นี่เด้หู้นี่มีบ่ นี่ไหม
เอาซะวีไปใส่เบ็ด
<laughs> พี่น้องเอ้ยโตอีปูแหม่ โธ่ เล็บกับบ่ทอ
หาย
หายจ่อย หาไม่พอหาไม่ พอมันมีหูขี้ตัวบ่พอ
หูขี้ตัวก็มี
เด้อ กูแขนเสือขึ้นเนี่ยเราเห็นอีกแล้วหูหนึ่ง จักสิมีบ่มี หายไปหัว
มันออกมาน้ำขี้ดินเลย บ่เห็นจัง
บ่สิเว้าขี้ลายแท้นี่มาเอาหูนี่พ่อถามมันบ่เห็นนี่ นี่
ใช่
เจ้าบุกจกไว้ใส่นั่น
จกที่มีใช่ล่ะ
นี่หูปูนี่ นี่ คือเฮ็ดคอยแท้
หูใหญ่หน่อยก็ใหญ่กว่านี้เนาะ แม่นบ่เฒ่า
โอ้ยอย่าบอกไปทั่วอะไร
หูแม่ เอาตัวจะเลย
ขุดทีมขุดปูยังขุดแบบนั้นว่า
เออ
หูไปไล่หนึ่งขุดไล่หนึ่งวะเนี่ย มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้บ่ถึงไปพ่อใหญ่
บ่ถึกจังไดนี่
ใส่เบิ่งได้อีกแล้วบ่
เนี่ยงอมๆอยู่นี่
โอ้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 
นี่น่ะนี่โอ้ย
ยพี่น้อง
เอ้า ขาคือร้อนบ่นี่
เจ้าตัวเจ้าเฮ็ดมันร้อนเบิ่งโตปูแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย เอา
เอา ดิ
โอ้ย คนไปใช้เบ็ด
เอารุ่นต่อไปพี่น้องรุ่นต่อไป เห็นไปพ่อใหญ่
กำลังเห็น
จกเบิ้ง
ที่ใช่ล่ะ เนี่ย คือว่าเห็นกระปูแล้วโอ้ย
ใส่พี่น้องโตอีปูเออใครเนี่ยใส่เบิ้ง
ตัวนี้ไข่แน่ขึ้นมา
โอ้ยพี่น้องใส่เบิ้งใส่ฝ่ามือให้เบิ้งเนี่ย
เนี่ย โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งโตปู
นี่เรา ได้ซ้ำนี่ไปใส่เบ็ด
หาไปเรื่อยๆพ่อเดี๋ยวมันก็ได้ดอกเนาะ โอ้ยตะลิตนแท้หากินโมมานแท้ ใส่เบิ้ง อ้าวจังได๋ค่อยมีแต่อัน
นี่
เพิ่ง
โอ้ตัวงาม ตัวงามตัวงาม นี่เราใส่เบ็ด
โอ้ยอีปูแม่ตาลิตนแท้พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ย บรรยากาศทองให้ทองหน้าพี่น้องเลย
หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีก
วิถีบ้านนอก หาอยู่หากินตามประสา
อันนี้มันแดงบ่
ทางปุ่นกับสิงัวคุ้ย เต็มผุนหนเลี้ยงงัวเลี้ยงคุ้ย มันก็เป็นยึกยักยึกยัก เปลี่ยนแผนมาเนี่ยหากินบนโขกบนบก พ่อใหญ่เราก็หาอีปูง่อมๆเลยพุ่น มาลุ้นกันพี่น้องว่าเฮาสิได้ส่ำใดอีปู พี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนา หาหยังก็บ่พอสิแล้วย้อนพี่น้องเอ้ย หาอีปูก็บ่ได้ สิมีบ่ล่ะพ่อ พ่อ มันสิมีบ่ล่ะ
จังว่านี่แหล้วสิมีบ่มี เบิ่งอยู่นี่
เอาพี่น้องเดี๋ยว พากันเลาะเบิ่งอีกก่อนจักสิได้บ่ได้สำหรับคลิปนี้ ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ กดแล้วก็อย่ากดข้ามเบิ่งแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะพ่อ บอกพี่บอกน้องก่อน
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้า สิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งโปรดติดตาม ว่ามันสิเฮ็ดอีหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก
จักสิได้บ่ได้หาขุดเบิ่งก่อนเนาะ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดี
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิเอางัว